ตอนนี้คนกำลังเข้ามาเลย
วันนี้คนกำลังเข้ามาเนาะ
ใช่เพราะว่ามันถนนทางนู้นมันมีไง ถนนพหลโยธินไม่ใช่ถนนอะไรนะ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างไม่เจอกันกี่เดือนเดือนนึงนะ
เดินฝ่า
เจอกันล่าสุดที่วัดอะไรนะ
วัดอะไรนะวัดโบสถ์ดอนพรม
วัดบอดดอนพรมตอนที่เราเจอกันล่าสุด
แต่ผมก็ติดตามคุณตลอด
อ๋อ
ก็ในคลิปไปแล้วแหละ เอกอะเอก
ฮะ
อัคคีนะ
อ๋อเห็นอาจารย์เอกอัคคี วันนี้เจอกันแล้วอยากจะบอกอะไรอาจารย์เอกอัคคีไหมฮะ
ก็ เขาทำดีแล้วฮะแบบว่า
อ๋อ
เพื่อให้น้องต้นข้าว
ครับผมทำดีแล้วใช่ไหม
เพื่อป้องกัน น้องต้นข้าวด้วย น้องใช่ไหม
อ๋อ
น้องต้นข้าวเขามีคนรังแกเยอะ
อืมเขาเป็นปากเป็นเสียงให้
ใช่ใช่
อาจารย์เอกอัคคี
หลายคนแล้วตอนนี้รู้สึกหลายคนช่วยกันดูแลน้องข้าวเป็นร่มใต้ปีก
ครับผม อ๋อ
<laughs>
แล้วรู้จักกันมันมหาชนไหมครับ
อ๋อ ก็เคยดูนะที่ไปแข่งวันนั้นที่เขาแข่งเวทีเลยคุณไม่ได้ไปไง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
คุณมาอยู่ทางนี้ใช่
ใช่ฮะ เออวันนี้ อยากให้อาจารย์เอกสู้ต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สู้ต่อไป
สู้ต่อไป
ความยุติธรรมถูกต้อง
อืมนะครับ
เฮ้ยพวกผมเดินเนี่ยผมไม่รู้
อ๋อเอาละฮะ ปัจจุบันเนี่ย ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
69
ลุงประจินอายุ69แล้ว โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยวันนี้มากี่คน
มาคนเดียวไม่มีใคร
มาคนเดียวอ๋อนี่ลูกสาวไม่มาด้วย
ลูกสาวเขาอยู่คนที่
อ๋อ
เนี่ยแล้วคนมันจะดูไงเพราะว่าที่มัน
เออวันนี้ไม่มีโต๊ะนะ
ก็ใช่
เราต้องซื้อเสียเองนะฮะ
ต้อง ก็แบบเมื่อคืนเนี่ยที่มีพิธีการเยอะ
อ๋อ
ที่อะไรวะช้างอะไรนะ
มีช้างมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ที่อำเภออะไรที่เล่นเมื่อคืน
อ๋ออำเภอบางช้าง
ไม่ใช่
ด่านช้าง
ด่านช้างใช่
อ๋อ
น่ะ พิธีการถึง4 ทุ่ม
โอ้
แล้วก็พวก FC โอ้ด่ากันอะไรผมว่าไม่ชอบเลย
อืม
อะไรกันอดทนไม่ได้เลยเพื่อน้องอะเนาะ
เออ อ๋อ เราต้องอดทนนะ
ใช่นี่เดี๋ยว
เออ
คนจะมาดูนะดูตรงไหนกัน
ด่านช้างอ๋อด่านช้าง
เออด่านช้างเมื่อคืนไม่ได้ไปไหมเหรอ
ใช่ครับไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไป
ไอ้นี่ก็ต้องซื้อของมากินตั้งโต๊ะ
ใช่ใช่
บางคน
ลุงเลี้ยงโต๊ะไหนไว้อยู่ตอนเนี้ย
ไม่นั่งนะผมก็อาจจะอยู่แถวเนี้ย
อยู่แถวนี้
เพราะชั่วโมงฝ่าแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
ผมไม่นั่งอ่ะ
เราจะรอเวลาชั่วโมงกว่าเองเนาะ
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันแล้วกัน
ก็ ฮะ
ช่วยค่าน้ำมัน
โอ้เหรอฮะโอ้ลุงประจินช่วยค่าน้ำมันผม
แล้วมาใครอ่ะ
ฮะ โอ้ ควักแบงค์ม่วงมาแล้วนะฮะ
ม่วงเลยซีดไปหน่อยเลยสีแดงอ่ะ
<laughs> สีแดงโอ้ครับขอบพระคุณครับลุงประจินครับผม
เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนนะ
ได้ครับขอบพระคุณครับลุงประจิน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงฮะ
เดี๋ยววันที่28เขาก็มีอีก
ที่ไหน
วัดกลางบางซื่อปากเกร็ด
อ๋อ
28
เดี๋ยวเจอกัน
ผมคงไม่ไปมันไกล
ไกลเหรอ
ไม่ไกลอะไรถ้าไปเอารถไปอ่ะใกล้
อยู่บางซื่อเหรอ
ไม่กลางวัดกลางบางซื่อมันอยู่เขตปากเกร็ด
อ๋อวัดกลาง
อยู่ฝั่งตรงข้ามมัน
อ๋ออยู่แถวปากเกร็ดเนี่ยวัดกลางบางซื่อ
แต่ว่าต้องข้ามสะพาน ปากเกร็ดมาแล้วมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งตลาดปากเกร็ดไม่ใช่ต้องอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งต้องข้ามสะพานมา
ข้ามสะพานไป ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่
เออ
ครับผมขอบพระคุณครับผม นี่ครับลุงมากินหนุนน้ำใจผมทุกครั้งนะครับที่เจอกัน ทุกครั้งที่เจอกันจะหนุนน้ำใจกันตลอดนะฮะ FC หลายๆคนก็รู้จักกันนะครับ เพราะว่าไปเจอกันหน้าเวที มิตรภาพที่เกิดขึ้นหน้าเวที นะฮะ นี่ฮะเรามาส่องแม่เปิ้ลโอ้แม่ส้มนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะบูธแม่ส้มนะครับวันนี้มาออกบูธขอคะแนนโหวตให้กับน้องนะครับ ไทยรัฐอวอร์ด 2025 นะ ท่านไหนบทไม่เป็นก็มาหาแม่ส้มได้ครับวันนี้ จะอยู่ถึง2 ทุ่มนะฮะ เพราะว่า หลังจาก2 ทุ่ม แม่ส้มก็จะชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนะฮะ
ได้ปากกาไปแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะทำแบบนี้ทุกวันเลยแม่ ทำตื่นเช้ามาทำกับข้าวทำอะไรเสร็จก็ แป๊บเดียว เอาไว้ เข้าวันนี้ปุ๊บ แล้วก็เมื่อกี้แม่สแกนหน้าจอไว้
อ๋อ ขอตัวก่อนนะคะ ครับพี่เราได้รักษาสุขภาพครับผม ไม่สบายเนาะ
มันก็จะมาพาให้แม่เข้านี้ ถ้าแม่ทำไม่ถ้าไม่สแกนแม่สามารถพิมพ์คำว่าไทยรัฐโหวต
คุณอภิรักษ์จากกทมสวัสดีครับผม
แบบเมื่อกี้เขาก็จะส่ง SMS ส่ง OTP ให้ผ่าน SMS นั่นแหละแล้วแม่ก็ไปเลือกสาขาแต่วันนี้แล้วแม่ได้แล้วหนึ่งคะแนน ง่ายไหมง่ายไหม ยังงง อันนี้สามารถ
นี่ฮะ กำลัง โหวต
ถ้ามันจะ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะใครอยู่ใกล้ๆนะครับน้องไปแสดงที่ไหนแล้วก็ทำแบบแม่ส้มได้นะฮะ ออกบูธแนะนำการโหวตให้น้องนะครับ
แม่จะได้2 คะแนนฟรี
ออกบูธแนะนำการโหวตให้น้องขอคะแนนโหวตให้น้องนะครับเพราะว่าสวหลายท่าน ทำไม่เป็นนะครับมาขอคะแนนโหวตได้นะครับ ก็ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่ส้มวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์การโหวตนะครับใครอยากจะโหวตก็มาหาแม่ส้มที่ข้างเวทีได้นะครับวันนี้ อยู่ถึง2 ทุ่มนะครับ
อันนี้แม่จะได้อีก
ใครโหวตไม่เป็นนะ ใครที่เห็นไลฟ์นี้อยู่แล้วก็เห็นแม่ส้มตั้งบูธเนาะ
ที่แม่เนี่ย
แต่ยังไม่ได้โหวตให้น้องนะครับ
ใช้ทั้งอีเมลและ
มาโหวตได้เลยครับวันนี้แม่ส้มเป็นจิตอาสาให้นะครับ
นิดเดียว
เดินทางนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลมาได้เลยครับผม วันนี้แม่ส้มอยู่ถึง2 ทุ่มนะครับ
ใช้อีเมลแม่ก็กด
ยินดีที่จะ แนะนำวิธีการโหวตให้นะครับ ใครเห็นไลฟ์นี้แล้วนะครับยังไม่ได้โหวตให้น้องอยากจะโหวตนะแต่ทำไม่เป็น ไปปรึกษาคนข้างบ้านเขาก็ทำไม่เป็นนะ
แม่ทำผ่านอีเมลเสร็จ
มาหาแม่ส้มที่นี่ได้นะครับ
เพื่อออกจากระบบ ห้ามลืมขั้นตอนนี้เพราะว่าแม่กำลังจะเอาสองโหวตต่อวัน เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้